สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูเก๋นะคะ วันนี้ครูเก๋นะคะจะมานำเสนอกิจกรรมในหมวดคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในการสร้างจำนวนนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยกันค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เราเพิ่มมาหนึ่งหลักค่ะลูก มาดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ วันนี้อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะเป็นหลักเหมือนเดิมค่ะเด็กๆ จำกันได้ไหมเอ่ยว่าสีเขียวของเราเป็นหลักอะไรคะลูก หลักหน่วยค่ะ อันนี้นะคะ ใช่แล้วค่ะ หลักสิบ อันนี้นะคะลูก หลักร้อยค่ะ ครูเก๋จะมาเขียนจำนวนให้เด็กๆได้สร้างกันนะคะลูก เริ่มจากหลักหน่วยก่อน กี่หน่วยดีนะ 3 หน่วยนะคะ 40 กับอะไรคะ 200 นะคะลูก 243 ค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างจำนวนนี้กันนะคะลูก มาดูกันเลยค่ะ เรามาดูหลักหน่วยกันก่อนนะคะ หลักหน่วยคือเลขอะไรคะลูก ใช่แล้วค่ะ เลข 3 นะคะ เราก็จะใส่ไป 3 หน่วย 1 หน่วย 2 หน่วย และ 3 หน่วยค่ะ ต่อไปหลักสิบค่ะ กี่สิบคะลูก ใช่แล้วค่ะ 40 ใส่ไปเลยค่ะ 1 สิบ 2 สิบ 30 และ 40 ค่ะลูก ต่อไปค่ะ หลักอะไรคะลูก หลักร้อยของเรานะคะ วันนี้เราเพิ่มหลักร้อยนะคะ กี่ร้อยคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ 200 นะคะ 100 200 ค่ะเด็กๆ เรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ 243 ค่ะ เรามาดูโจทย์ต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ เราจะมาสร้างจำนวนต่อไปกันนะคะ เราจะมาสร้างจำนวนต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาตั้งโจทย์กันก่อนนะคะ เด็กๆชอบเลขอะไรคะ ครูเก๋จะสร้างก่อนนะคะ 526 นี่ค่ะเด็กๆ จุ๊บ 526 ค่ะ มาดูหลักหน่วยกันก่อนนะคะ ของเรามีกี่หน่วยคะลูก 6 หน่วยค่ะ หลักหน่วยของเราเป็นสีเขียวนะคะลูก 1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วย 4 หน่วย 5 หน่วย 6 หน่วยค่ะ ต่อไปเรามาดูหลักสิบค่ะเด็กๆ กี่สิบคะลูก 2 สิบค่ะ สีอะไรคะ สีฟ้านะคะ 1 สิบ 2 สิบ ต่อไปอีกหลักหนึ่งค่ะ หลักร้อย กี่ร้อยคะเด็กๆ 500 ค่ะลูก 100 200 300 400 500 ค่ะ เรามาอ่านค่าพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ 526 ค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้การสร้างจำนวนนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยกันค่ะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ เด็กๆลองไปปฏิบัติกันดูนะคะลูก สวัสดีค่ะ